ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับ สามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับ อยากร่วมกิจกรรมนะครับ สามารถทักบ้านเขียวนะครับ เพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับ มาดูคู่แรกนะครับ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อย่างคู่ลิเวอร์พูลนะครับ พบกับบอร์นมัธนะครับ ในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับ หลังจากอเล็กซิสแม็กอาริเตอร์นะครับ ผ่านบอลให้กับอูโกเอกิติเก้นะครับ แหวกเข้าไปซัดให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ออกนำบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ ต่อในครึ่งหลังนะครับ ในนาทีที่ สี่สิบเก้า นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ทะยานออกนำห่าง สองประตูต่อศูนย์นะครับ เอกิติเก้นะครับ ดึงจังหวะก่อนไหลให้กับโกดี้คัปโปนะครับ วิ่งออกมาเอาบอลก่อนลากไปจบสกอร์ ก่อนจบสกอร์ด้วย สองประตูต่อศูนย์นะครับ และในนาทีที่ หกสิบสี่ นะครับ บอร์นมัธนะครับ มาตีไข่แตกนะครับ ไล่ตามได้ หนึ่งประตูต่อสองนะครับ หลังจากสวนกลับเร็วนะครับ ไทเลอร์อดัมนะครับ แทงออกซ้ายให้กับเดวิดบุ๊กนะครับ และส่งบอลให้อองตวนเซเมนโยนะครับ ซัดเข้าอลิสซงนะครับ ก่อนปิ้นเข้าประตูไปได้นะครับ และในนาทีที่ เจ็ดสิบหก นะครับ หลังจากอองตวนเซเมนโยนะครับ ลากเลื้อยผ่านบอลเข้ามาในเขตโทษนะครับ ก่อนซัดเข้าเสาแรกนะครับ หนีมืออลิซงนะครับ เบียดเข้าเสาเข้าไปได้นะครับ ไล่ตามเจ้านะครับ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสองนะครับ และช่วงท้ายเกมนะครับ ในนาทีที่ แปดสิบแปด นะครับ เฟเดริโกนะครับ เฟเดริโกเคียซ่านะครับ ตัวสำรองนะครับ ลงมาซัดเข้าตรงตะข่ายนะครับ พาลิเวอร์พูลพลิกแซงขึ้นนำ สามประตูต่อสองนะครับ ก่อนช่วงทดบาดเจ็บนะครับ ในนาทีที่ เก้าสิบ นะครับ มูฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ได้ทำประตูปิดท้ายเกมนะครับ พาลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับ พาลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสองนะครับ ประเดิม สาม แต้มนะครับ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้ไปได้นะครับ และคู่นี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ได้เอาชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสองนะครับ และสำหรับใครที่ทายกิจกรรมถูกนะครับ สามารถแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ เพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับ อย่างคู่คิโรนานะครับ พบกับราโยบาเยกาโนนะครับ คู่นี้นะครับ ราโยนะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูคู่ที่สองนะครับ บียาเรอันนะครับ พบกับ เรอัน โอเบสโดนะครับ คู่นี้นะครับ บียาเรอันนะครับ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ อย่างคู่ นอตเจนแลนด์นะครับพบกับโคเปนเฮเกนนะครับคู่นี้นะครับโคเปนเฮเกนนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่ที่สองนะครับเฟเดริเซียนะครับพบกับซอนเดอร์จาสกี้นะครับคู่นี้นะครับเฟเดริเซียนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับ ต่อไปมาดูในศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนสองนะครับอย่างคู่เรอัลบายาโดลิดนะครับพบกับเซลตานะครับคู่นี้นะครับเรอัลบายาโดลิดนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับบูโกส เอฟ ซี นะครับพบกับคูทูรัส เลโอนิซ่านะครับคู่นี้นะครับบูโกนะครับได้เอาชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับอย่างคู่สตอมกอสเซตนะครับพบกับโบโดกิมนะครับคู่นี้นะครับโบโดกิมนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่ playlist หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ